ถึงเรื่องของเนี่ยคลื่นลมแรงแบบนี้คุณผู้ชมก็ไปดูกันหน่อยสภาพอากาศที่ภาคใต้นะคะเห็นเขาบอกว่าฝนตกหนักน้ำท่วม
ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ยในพื้นที่ตรงบริเวณสวนมะพร้าวที่นครศรีธรรมราชชาวบ้านเขาบอกว่าเอาอวนมาวางดักปลาไว้หน่อยก็คาดหวังว่าจะได้ปลากลับไปบ้าง
ครับ
สิ่งที่ได้มันไม่ใช่ปลาแต่เป็นสิ่งนี้ค่ะ
อือฮึ
เฮ้ยไม่ต้องหา ไม่ต้องหา
ตัดนี่เลยก็ได้เนาะตัดตัดนี่ถึงเดี๋ยวไปตัดหัวนู้นตัดอ้วนตัดไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างคุณทำไม่ได้ถ้าถ้าคนไม่พอ เอามาอยู่
ลุดลุด รถไปต่างวันนะ
มามาช่วยจับมามาช่วยดึงคนเร็วมานี่มานี่ดักล้มเลยเร็ว
ดึงเร็วเร็ว
โอ้โห
ได้ยินไหมอ่ะ
คุณผู้ชม ตอนที่มันสะบัดตัวอยู่ในน้ำอ่ะ ยังกับอนาคอนด้าเนี่ย
ใช่คุณก็เมื่อกี้ที่บอกไงว่าทำไมมันใหญ่เราสองคนยังคุยเฮ้ยมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอและถามว่าเฮ้ยถึงขั้นเรียกพระมาเลยเหรอคะเนี่ย
โอ้โห ครับ โอ้โหพระต้องทำพิธีอะไรหรือเปล่า
นิมนต์ โอ้นิมนต์
หรือหรือท่านมีฝีมือ
นิมนต์พระมาเล่าให้ฟังคุณผู้ชมนี่คือเป็นงูยักษ์ที่ใหญ่จริงๆนะคะชาวบ้านมาเห็นถ่ายคลิปเอาไว้ส่วนพระท่านเหรออ่ะพระทำไมถึงมาช่วยจับงู
ครับ ครับ ครับ
นี่งูเหลือมขนาดใหญ่ติดในอวนของชาวบ้านที่วางดักปลาเอาไว้ค่ะอยู่ตรงร่องสวนมะพร้าวในพื้นที่อำเภอเมืองนครศรีนะคะตอนแรกชาวบ้านก็แจ้งกู้ภัยบอกมาจับงูหน่อยอ้าวและทำไมพระครูสมุทรพิสิทธิ์อนันโยเป็นเจ้าวาดวัดคงคาเลียบค่ะถึงมาช่วยด้วยเพราะว่าเป็นหนึ่งในเครือข่ายมูลที่ประชาร่วมใจ
อ๋อ
นามเรียกขานคงคาเลียบหนึ่งมาช่วยจับงูนั่นเอง
ผมนึกว่าต้องทำพิธีอะไรสักอย่าง
เราก็คิดแบบนั้นแหละแต่ว่าพระท่านเนี่ยนะคะก็คืออยู่ในเครือข่ายมูลที่ประชาร่วมใจนั่นเองค่ะมาช่วยจับงูเหลือมยักษ์ตัวนี้แล้วมีบางช่วงบางตอนงูมันอ้าปากกว้างเลยนะคุณโอ้ยถึงขั้นที่ท่านเองก็ต้องบอกว่าโอ้ยมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะมันมันบอกจะรัดแล้วจะรัดแล้วนะคะ
ครับ เนี่ยเนี่ยมันเอาตัวขึ้นมาคล้ายจะรัดแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามช่วยกันนะคะสุดท้ายเนี่ยก็สามารถที่จะตัดอวนดักปลาแล้วเนี่ยเอางูออกมาได้ตรงนั้นนะคะเพราะว่ามันก็เข้าไปติดตรงตรงอวนด้วยเราก็ต้องช่วยมาด้วยนะอาถ้าความความตกใจของชาวบ้านไม่เคยเลยชาวบ้านบอกว่าเห็นงูเหลือมตัวใหญ่ได้ขนาดนี้มาก่อน
ครับ
วัดความยาวได้สักห้าเมตรสามสิบเซนถ้าน้ำหนักนี่ก็เป็นหนึ่งเป็นร้อยกิโลกรัมเลยคุณ
โอ้ อืม
กี่คนช่วยกันจับละคะน่าอ้าวถามเจ้าของสวนมะพร้าวหน่อยบอก ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมาฝนมันตกหนักต่อเนื่อง
ครับ
น้ำคลองเนี่ยมันเอ่อล้นนะหลากเข้าท่วมตรงสวนมะพร้าวก็เลยเอาอวนเนี่ยมาดักปลาเอาไว้แต่มันไม่ได้ได้ปลาไงมันมีแต่งูเนี่ยติดมาด้วยนะคะ
โอ้ ครับ ทำไมไม่ได้ปลารู้ไหม ผมว่าเจ้างูตัวนี้มันกินปลาหมดแล้วมั้งน่ะ
เออมันคงเขมือบเรียบไปหมดแล้วนะมั้งคะน่ะตัวถึงใหญ่
ดูดิ มันอวบอ้วนขนาดนี้นะ
อืมเจ้าหน้าที่ช่วยกันนำงูเหลือมตัวนี้ขึ้นท้ายรถกระบะนะคะไปดูแลต่อที่วัดคงคาเลียบค่ะประสานเจ้าหน้าที่สำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ห้านำไปปล่อยในพื้นที่ต่อไปค่ะโอ้ย
ครับ อืม
ใหญ่จริง
ตัวเบ้อเริ่มเลยนะ